ถ้าบ่ใส่เพิ่นกระดาษมือ ตัวนี้ยอดสีม่วงๆยอดใหญ่ยอดอวบจ้ะอยู่นี่ สวัสดีจ้า มาเด้อใส่ถุงมือค่ะ เก็บอันนั้นหญ้าหาญไก่ค่ะ เมื่อพัดจ้ะนี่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  ทางความเฮีย นี่คือใบเล็กนี่จ้ะต้องใส่ถุงมือเนาะค่ะเนาะ พัดแซ่บจ้ะ ถ้าบ่ใส่เพิ่นกระดาษมือ นี่จ้ะ แบบหนาๆเลยค่ะ นี่ หนาๆ ปุ่นค่ะ แมนเบิร์ดค่ะ ปุ่น ตัวนี้อันชนิดดอกสีขาวเนาะค่ะเนี่ย ยายก็เอาไปพัดคือกันจ้ะ เนี่ยสีขาวนี่เนาะค่ะ ตัวนี้บดาดมือจ้ะ แต่ว่าอยู่น้ำกันกับตัวดาดมือ จะต้องใส่ถุงมือคือกันเนาะค่ะ ใส่ถุงมือเหมือนเดิม นี่จ้ะ เยอรมันเรียก Brennnessel เนาะค่ะ ลิคิดครับผม Brennnessel นี่จ้ะ ตัวนี้ยอดสีม่วงๆนี่ ยอดสีม่วงค่ะ กินได้เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ นี่ กินได้คือกันจ้ะ ขนาดใส่ถุงมือยังยาดเพิ่นดาดมืออยู่ค่ะทุกคน เมื่อก็เอาสากเอาอันหยังกิ้งกิ้งซะก่อนเนาะจ้ะแล้วจังลวก ล้าง วิตามินหลายจ้ะดาดมือแต่วิตามินหลาย ตัวนี้ยอดขาว เยอะเก็บบ่ถือค่ะ งามแต่งาม นี่ค่ะ นี่จ้ะ ได้หลายเติบค่ะทุกคนพอแล้ว เมื่อพัดนี่ก็ยุบเนาะจ้ะ ผักเปรี้ยวจ้ะ นี่ยายพามาหาเก็บผักเก็บหญ้าอีกแล้วค่ะ ไปกินกับป่นเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ หลายหลายค่ะทุกคน แต่เพิ่นก็บ่งามเท่าใดเนาะค่ะเนาะ กินกับป่น นี่จ้ะ กำลังออกดอกค่ะทุกคน มาเด้อจ้าเด้อ ยายพาไปหาเก็บผักอีกแล้วเนาะค่ะเนาะสิได้ผักอย่างแน่ นี่จ้ะ งามค่ะ กินกระป่งแซ่บ น้ำพริกเนาะจ้ะป่นปลา ผักเปรี้ยว ทางยุโรปเพิ่นก็เอิ้นผักติ่วคือกันเนาะค่ะ นี่จ้ะ <laughs> ต้นนี้ยาวใหญ่จ้ะ เป็นบางหม่องค่ะ บางหม่องเพิ่นก็งามเนาะ บางหม่องเพิ่นก็บ่งามจ้ะ นี่ค่ะ นี่ผักเปรี้ยวทั้งนั้นเลยค่ะ ผักติ้วผักติ้ว นี่จ้ะนี่ นี่ค่ะ ยอดใหญ่ยอดอวบจ้ะอยู่นี่ ยอดสวยมากจ้ะ กระป่นมาจ้ะเนาะ มักหลังโปะแมนเบิร์ดค่ะปลานี่ฮัน งามจ้ะ อู้นี่ นี่ค่ะ ผักสีพอแล้วผักเปรี้ยว ยอดงามจ้ะ นั่น พอดีกินเลยค่ะ แม่นเบิดจ้ะคุณยายพอแล้วค่ะ ผักเปรี้ยวผักติ้ว เป็นปลาอยู่จ้ะทุกคน พอแล้วค่ะพอแล้ว นี่จ้ะ เนี่ยแม่นเบิดพุ่นอ่ะ อุ้ยงามจ้ะทุกคนพุ่น นี่จ้ะ เก็บเอาหญ้าเอ็นยืด แซ่บจ้ะ ยายเอาไปกินกับอัน กับน้ำพริกเนาะจ้ะกับป่นปลาเนาะค่ะ นี่แซ่บจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้เป็นหญ้าเอ็นยืดตัวผู้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะหญ้าเอ็นยืดตัวผู้ใบยาว อุ้ยนี่ผักเปรี้ยว อืม โอ้บ่ได้อีกแล้วค่ะ หลายค่ะ เก็บน้ำยายด้วยจ้ะเด้อ หลายจ้ะหลาย พี่ค่ะ ดอกฟันสิงโต เต็มกระซากอยู่จ้ะจึงส่วนเอื้อยเพิ่นมาเอาเพิ่นอยากไปแกงขี้เหล็กเนาะค่ะ แม่นเบิดจ้ะพุ่นเหลืองเอ้อ ฟันสิงโตเนาะค่ะเนาะ ดอกกัน ภาษาเยอรมันเรียกว่าลือเฟนซาน ขออภัยเด้อยายต้องใส่อันผ้าปิดปากเนาะค่ะ อันนี้ก็ต้นผักเปรี้ยวเด้อค่ะผักสมผักกีผักสมผักติ้ว อยู่น้ำกันนี่ค่ะ พูนจ้ะ ยายสิถ่ายดอกบานเพิ่นให้เบิ่ง นี่ค่ะ นี่เพิ่นเฒ่าแล้วดอกนะ เห็นบ่จ้ะดอกนี้เฒ่าแล้ว นี่จ้ะ จ้าทุกคน ยายถ่ายตัวนี้ให้เบิ่งเนาะ นี่ค่ะ ผักตัวนี้บ่แม่นผักติ่วเด้อค่ะเด้อนี่นี่ บ่แม่นผักติ่วเนาะจ้ะเนาะตัวนี้เนาะ นี่บ่แม่นค่ะ สิเด้อจังแม่นเด้อ ตัวนี้เด้อค่ะเด้อจังแม่นเด้อ นี่จ้ะ ตัวนี้กินได้ค่ะผักติ่วเห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวยายสิเอาไปเปรียบเทียบให้เบิ่ง นี่จ้ะ นั่นดอกเพิ่นดอกก็สิคล้ายกัน แต่ว่าเพิ่นต้นใหญ่กว่ากัน นี่ค่ะ โอ้ยหญ้าหาญไก่ นี่จ้ะ ผักติ้ว บ่ค่ะ คล้ายกันกับตัวที่ยายถ่ายถ่ายให้เบิ่งมั่งนึงนี่เนาะ นี่จ้ะตัวนี้ผักติ้วจ้ะ ตัวนี้กินได้เนาะค่ะเนาะ นี่ เห็นบ่จ้ะ สิคล้ายกันมากเลยค่ะ นี่จ้ะ ตัวนี้กินได้จ้ะตัวนี้ผักติ้วเนาะค่ะ นี่ มาดูต้นนี้เนาะค่ะ นี่ไม่ใช่ผักติ้วเด้อบ่เป็นผักติ้วเด้อจ้ะ นี่ผักติ้วอยู่มือยายนี่จ้ะ นี่ค่ะ ยายเอาเปรียบเทียบให้เบิ่ง เห็นไหมจ้ะ สิคล้ายกันเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้กินได้ ส่วนตัวนี้กินไม่ได้เนาะจ้ะ ใบเพิ่นก็สิบ่เกี้ยงดอกเนาะจ้ะเป็นตุ้มตะปำ ตัวที่กินบ่ได้นี่จ้ะนั่น ตัวกินได้นี่ใบสิเป็นแบบนี้เนาะค่ะ นี่จ้ะใบสิเกลี้ยงๆจักน้อยเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ นั่นค่ะ เห็นบ่จ้ะ ไม่เหมือนกันบ่คือกันเท่าใดค่ะ จ้ะกินเหมือนกินผักกระเทียมเด้อค่ะเด้อตัวนี้ก็ได้ แต่เพิ่น นิยมเอิ่นกันว่าผักเสียนเนาะค่ะ นิยมเรียกกันว่าผักเสี้ยน จ้ะเก็บผักได้หลายอย่างเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจ เนาะจ้ะไปเบิ่งผลงานกันค่ะ ผลงานจ้ะ ยายได้ผักกระเทียม เมือคั้นส้มกินจักเทื่อเนาะจ้ะเพิ่นออกดอกแล้ว แต่ก็ยังอ่อนอยู่ แล้วก็ผักติ่ว หญ้าเอ็นยืดเนาะค่ะ แล้วก็ หญ้าหาญไก่เมือผัด บางคนก็เอิ้นอันหญ้าตำแยผักตำแยวิตามินหลายจ้ะผักอันนี้ เนาะค่ะได้ส่ำนี้ล่ะ ไปจ้ะเมือขอบคุณที่รับชมยายจนจบคลิปเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ปุ่นพ่อเหยอยืนถ่ายอยู่ปุ่น ไปจ้าเมือขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า